สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวสาย เป็นหัวอัดจารบีนะครับ ผมสั่งมา ในราคา64 บาทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่า มันจะเป็นยังไง เขาบอกว่ามันใช้ดีกว่าหัวแบบหัวธรรมดานะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแบบหัวแบบ ธรรมดานะจะเป็นแบบนี้นะครับดู ครับจะเป็นแบบนี้ นี่ครับเป็นสายแล้วก็เป็นหัวแบบนี้ครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้หัวแหลมๆสองหัวนี่ มันจะอัดยากกว่าไอ้ที่ผมสั่งมาใหม่ เพราะว่า มันอัดบางทีถ้ามันไม่ตรงจระบีมันก็จะออกตรงหัวนี้ครับ มันจะไม่เข้าไปเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ผมสั่งมาใหม่ มันจะเป็นลักษณะที่เหมือนเป็น หัวคีบเหมือนจุกลม ตอนเติมลมนะครับ มันจะหนีบไปเลยดึงก็ไม่ออกครับ มันจะสามารถส่งจระบีเข้าไปใน ตรงที่เราอัดได้ดีครับ เป็นในหัวมันได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยผมสั่งมาแล้ว เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน อันนี้ก็เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ คัตเตอร์ก็ไม่รู้คมหรือเปล่านะครับดู อย่างนี้เลยนะ โอ้ไม่คมเลยครับ รอบสองแล้วโอเค ออกมาแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ มาพร้อมสายนะครับ ในราคา64 บาทนะครับ ผมก็ว่าโอเคนะ เป็นหัวอัดจระบีแบบเนี้ย มันจะอัด ผมเห็นในเพจเขาบอกว่าแนะนำมาว่ามันอัดดีนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนก็แนะนำว่า มันอัดดีเช่นกันนะครับ นี่ครับ เวลาจะอัดใช่ไหมแล้วก็กดแค่กดตัวนี้ครับนี่ กดตัวนี้นะครับ กดไอ้สองแง่งเงี้ยงเนี่ย นี่ครับกดแล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปในหัว มันจะคีบแล้วก็ปล่อย มันจะสามารถอัดได้ดีครับ ดีกว่าหัวแบบธรรมดาครับแบบนี้ เนี่ยครับ จะดีกว่าแบบนี้ อันนี้อัดแล้วมันอาจจะ ไม่เข้าในหัวนะครับอาจจะออกข้างบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับ ตอนนี้จะดีกว่า ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ ปัจจุบันก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เป็นหัวอัดจระบีนะเพื่อนๆ ผมจะซื้อมาอัด รถไถนะครับ พวก คานหน้า พวกผานหลัง พวก ลูกหมากนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อมาอัด เพราะว่าก่อนที่จะลงทำงาน มันต้องอัดจระบีให้หล่อลื่นให้ทั้งหมดก่อนนะครับ ถึงจะลงทำงานได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวตอนอัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ดีแค่ไหนเนาะ อันนี้ผมมารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า นี่นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ ในราคา 64 บาทนะครับ พร้อมสายอ่อน แถมสายอ่อนตัวนี้มาให้นะครับ ปกติมันจะราคาถ้าสั่งทั้งชุด มันอยู่ที่ราคา100กว่าบาทนะครับ เนี่ย120 บาท ทั้งสายนี้ด้วย อยู่ที่ประมาณ120 บาทนะครับ วิธีประกอบก็ประกอบแบบนี้เลยครับเนี่ย หมุนเข้าไปครับ มีสองข้าง ก็ประมาณนี้นะครับ ประกอบการตัดสินใจคนเพื่อนนะครับ ลักษณะภายนอกก็ผมก็โอเคนะ มัน มีสปริงยืดหยุ่นด้วย ผมก็ว่าน่าจะอัดดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาอัดให้ดูนะครับว่า มันจะใช้งานดีไหมครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอจารบีมาครับ ผมสั่งจารบีมาอยู่ตอนนี้ยังไม่มา เดี๋ยว ก็เพื่อนๆก็ติดตามรับชมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะอันนี้เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่อันนี้เป็นเหล็กเลย ก็น้ำหนักก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นิดนึง ไม่เบานะครับ เป็นเหล็กเลย แข็งแรงทนทานครับ ดูหัวเก่าที่เขาแถมมาจากไปเนี่ยครับ ยังไม่ทำอะไรเลย เพื่อนๆดูนะ ยังไม่ได้อัดเลยครับ ไอ้กับคลิปก่อนนะที่ผมถ่ายรีวิว ตัวอัดจารบีใช่ไหมก็บอกอัดจารบี แถมตัวนี้มาดูครับเพื่อนๆ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับหลุดแล้วครับ ไปได้ตัวนี้มาใหม่ ก็ประกอบการตัดสินใจนะครับเพื่อนสนใจก็ สามารถดูคลิปผมแล้วก็ซื้อหาได้นะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ เป็นน่าจะแข็งแรงทนทานอยู่ครับประมาณหนึ่ง แล้วก็น่าจะใช้งานได้ดีด้วย เดี๋ยวไปดูรีวิวตอนผมอัดจารบีด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็ สนใจก็ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ เพื่อนๆ สามารถสั่งซื้อได้ในราคา 64 บาทนะครับ พร้อมสาย อ่อนตัวนี้นะครับ เนี่ยแถมมาตัวเนี้ยจะอยู่ลักษณะนี้แถมมาแบบนี้ครับ ก็ลองซื้อหามาใช้ดูนะครับสำหรับคนที่ ต้องการ อัดจารบีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอลากันแค่นี้นะครับ กับหัว RGB สวยๆครับ ดูเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูอันตอนอัดทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหน ตอนนี้ถ้าเป็นคะแนน 5 ผมก็ให้ประมาณ 4 นะครับ 4 แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะให้เวอร์ไปก็ไม่เท่าไหร่เนาะ เอาไป 4 ก่อนแล้วกัน ผมก็ว่าแข็งแรงทนทานดีอยู่นะเนี่ยครับ สปริงก็ค่อนข้างเด้งดีครับดูเพื่อน น่าจะใช้งานได้ดีอยู่ครับ ครับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา รีวิวตอนอัดจารบีนะครับ แล้วก็จารบีที่ผมสั่งมาด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ